สวัสดีครับพบกับภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับ วันนี้เราจะมา พามารู้จักข้อดีของขนุน ขนุนทวายครับทวาย ข้อดีของมันนะครับมันมีข้อดีที่ดีที่ว่าเป็นหนึ่ง มีความเป็นหนึ่งนะครับ เราจะบอกข้อดีหนึ่งข้อก่อนนะครับ ในคลิปนี้ครับ ข้อดีมันคืออะไรเราจะรีวิวเนื้อให้ดูนะครับผม เราผ่าให้ดูครับ ข้อดีที่คนชอบมากและคน คนปลูกก็ชอบ คนกินก็ชอบนะครับ ข้อดีของมันหนึ่งข้อนะครับ เอาข้อดีมาแชร์ก่อนนะครับ ติดตามไว้ครับ เกี่ยวกับขนุนครับผมนี่ฮะ นี่ฮะ นี่คือ ขนุนทวายนะครับ ที่มีความงอมแล้วนะครับ ข้อดีของมันที่จะมาในมาแชร์ในคลิปนี้คืออะไร และเป็นที่ ใครจะปลูกต้องรู้ข้อดีของเขาก่อนเลยนะครับ ว่าทำไมถ้าเกิดคนชอบ ขนุนสุกงอมแล้วเนื้อแห้งนะครับ เนื้อแห้งแล้วกรอบและกลิ่นนะครับ กลิ่นดีและสีสวยนะครับ เนี่ยคือข้อดีของเขานะสีส้มนะครับ สีส้ม ข้อดีของเขาคือจะสุกจะงอมยังไงเนื้อแห้งครับนี่ฮะ เนื้อจะแห้ง เนื้อจะแห้ง แม่ค้าสายแกะชอบครับ ถ้าใครจะลงทุนนะครับ ปลูกขนุนนะฮะ พันธุ์นี้เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่เหมาะกับสายแกะ เพราะหนึ่ง แกะแล้วเนื้อจะไม่แฉะไม่ฉ่ำถึงจะงอมยังไงก็เนื้อก็จะแห้งนะครับ แห้งนะครับ แห้งนี่คือข้อดีของเขาครับเผื่อใครอยากจะรู้ว่าทวายมันมีดียังไง หนึ่งสีส้มสวยงามครับ สอง เนื้อแห้งครับ เนื้อแห้ง แล้วก็สามกรอบครับนี่คือข้อดีของเขา ที่เขาเด่นที่สุดนะฮะ ของพันธุ์นี้ครับนะครับแต่คลิปต่อไปก็จะมีข้อเสียของทวายให้ให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สายขนุนอย่าพลาดนะครับ ใครชอบกินขนุน นะฮะเนี่ยเนื้อเขาจะแห้งมันวาวอย่างนี้นะครับนะ นี่คือข้อดีของเขานะครับ โอเคนะครับ เรามารีวิวเนื้อให้ดูนะครับเนี่ย นี่ฮะอืม นะฮะถึงจะงอมยังไงเขาก็ยังคงความกรอบ หวานแห้งครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ